โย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 สวัสดีครับนะครับ วันนี้มาพบกับผมนะครับ C8A4N Channel นะครับ วันนี้ผมอยู่กับแขกรับเชิญของเรานะครับ ก็คือ
สวัสดีชาวโลกผมR ronzzz นะครับผม
เย่วันนี้เราจะมา ทำ
คอนเทนต์อะไรแข่งกินใช่ไหม
ใช่เพราะ
ว่าช่องผมเป็นช่องแข่งกินนะครับแต่ก็ไม่ได้ แข่งกินตลอดนะครับผม
นะครับผมนี่นะครับ
โดยเมนูของเราวันนี้
เราเตรียม เมนูว่าอาหารว่า เมนู ก็คือ ไก่นะครับผมไก่อะไรวะ
ไก่ป๊อป
ไก่ป๊อก
ไก่ป๊อปนะครับเป็นไก่ป๊อปวันนี้นะครับผม
นะครับผม นี่นะครับ
โอ้ยไปว่าเชิญไปร้องนี่
หนึ่ง
Banyak lagi tahu.
สอง
3 4 5 6อะไรวะเนี่ย7 8อะไร
เก้า
กินไก่โดยไม่มีน้ำนะครับ
10นะ
คนละ5 ไม้ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อคนละน้ำไม่ต้องเม็ดอ๋อ เข้าใจเข้าใจ
มีน้ำจิ้มอะไรวะซอส นะครับผม นี่นะครับ
คนผมรอไหม
เนี่ยจานนี้เอาไว้ใส่ไม้ที่กินหมดแล้วนะครับผม
ผมรอไหม
เราจะนับไม้ใครได้กี่ไม้ครับ กินจนอิ่ม
มันไม่ได้เตรียมน้ำมา
มันไม่ต้องกินหรอกน้ำ
ไม่มีบทลงโทษใช่ไหม
มีครับ
มีเหรอ
บทลงโทษของเรานะครับใครที่แพ้ โดนแป้งนะครับ
สบายมากทุกคน
แค่แป้งเอง
ทุกคนคิดว่าใครจะชนะครับผมโอ้หน้าตาอย่างผมชนะ แน่นอนฮะ
จ้าเอาไปเลย
โอเค พร้อม
เริ่มนะครับผม
ก่อนจะดูอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
เริ่มเลยอ่ะ
เริ่ม มาไกลไหมวะ
Tengok ah, diam ni. Dah.
กรอบนอกนุ่มในครับ ไปแล้วครับหนึ่งไม้ไม้ต่อไปครับ
ไม่รู้จักR ronzzz ซะแล้ว
มีอะไรตัดเลี่ยนไหม ตอนนี้ผมนำอยู่นะ โอ้ วัว ไม่หรอก
Sedap buat makan.
ทำไมอ่ะ อือหือ ทำแล้ว กับตาใหญ่ โอ้ ดูได้แล้ว ไม่ตัดเลี่ยนไหมไม่เกี่ยวก็ ไม่ ไม่ตัดเลย
ไก่นะแก
เรื่องกิน ที่หนึ่งครับ
Mulut mama
ก็
ผมไม่กินเผ็ดเลย
Kalau orang aku makan pedas nung dia. ASMR.
อ๋อ
พอกินนานๆมันจะเลี่ยนนะ
เราต้องเลือกแบบว่าไก่เล็กๆนะครับ ไม้สุดท้ายแล้วของมันเดี๋ยวสองไม้ ต้องเพิ่ม speed มึง เพิ่ม speed
ไม่ไหวแล้ว
เลี่ยนนะ โอ้ย
น้ำก็กินไม่ได้นะครับทุกคน
ไม่ใช่กินไม่ได้หรอกทุกคนไม่ได้เตรียมมา โอ้ถ้ามีผักอะไรพวกนี้มันโคตรอร่อยเลย มันไม่มี
มันก็อร่อยอยู่นะอร่อยตรงไหนไม่อยากจะตาย โอเค
นูติดา โอ้ตรง
ตาก็เว้ย
วัดว่า
กินก็ได้
โอ้
เออเหรอ เมียเมียเมีย
เดดี ชิคเก้นป๊อก ไก่ป๊อกเห็นไหม จะล้วงคอเหมือนASMR ของเกาหลีแล้ว นะ หัว โอ้แม่งโคตรเลี่ยน โอ้โอ้โอ้ อืม อืมแล้วมันก็อืม อืม เต็มปาก อืม น่าสบายสบาย มันกลืนไม่ลงนะครับทุกคน มันเลี่ยน
เลี่ยนแปลว่าอะไรวะ
หัว
หมูแปลว่าเลี่ยน
เล่นแบบหัว
ผมตกภาษาไทยนะครับทุกคน ภาษาไทยอ่ะผมอ่ะเกรดสี่
เจ็ดสี่เออ
สิเทอมมารวมกัน
แต่ <laughs> เหี้ยเอ้ย เท่าที่ดูในคลิปของมันน่ะ ใช้ภาษาไทยได้ผิดมากเลย
นั่นแหละนะครับทุกคน
พัฒนาต่อไป นี่เด็ก SMP นะทุกคนเคยอยู่ห้องเดียวกันกับมัน
แล้วเป็นไงโดนไล่นะครับทุกคน
แต่ผม ไม่ใช่โดนไล่นะทุกคน
ไม่ชอบพี่หน้านะครับ
ผมออกเองผมออกเอง
ไปเลย
หาแนวทางที่ดี ถ้าคิดว่าเราอยู่แล้วแบบ
แล้วแต่นะครับ
เหมือนตัวประหลาดอะทุกคนเราควรออกดีกว่า เรา เหมือน อะไรวะ เหมือนจุดเทียนกลางสายฝนอะเหมือนคำคมนั้นเลย
ยังไงวะ
ผม เปรียบเทียบเลยบางงานคุยติดเทียนนะ บางงานกะลีตะกิจุดจุดหาไปเย่ ที่มันอยู่ไม่ได้ ดังนั้นเราต้องไปจุดในบ้าน ถึงจะอยู่ได้
แล้วก็ไม่
ไม่เชื่อเลยล่ะกูแค่นั้นแหละ โอ้เบ
ฉันรักเธอแค่
โอ้ชนะสบายสบาย แข่งกับใครไม่แข่งมาแข่งกับอารอนโอ้ไม่รู้จักพี่ซะแล้วน้อง
นี่ มาช่วยกินหน่อย งง
ได้
ยอมแพ้ก็ได้นะ ไม่ไหว
คำสุดท้าย
กินอีกไหมต่อ
เจอเลย
หมู นะครับสรุปนะครับคนชนะนะครับคืออารอนเองนะครับ
อร่อย
สมเป็ดสมเป็ด
<laughs> สมเป็นมาจากไหน
สมเป็นใน
ดีนะที่ไม่สม
ช่องรายการกินอาหารนะครับ ไปดูช่องเขาด้วยได้
สำหรับใครยังไม่ติดตามผมติดตามด้วยนะครับอารอน R
นะครับ
เว้นแล้วก็ RONZZZ อารอน
อารอน
aku rasa
ใครที่ติดตามช่องมันนะครับมาติดตามช่องผมด้วยนะครับผม
A4N
CAA4N
Channel
Channel
มันโคตรยากอ่านโคตรยากเลยทุกคน
L ครับใครที่เป็น FC ตัวจริงมันต้องอ่านได้
โอ้ย FC ตัวจริงว่ะโอ้ย FC เยอะนี่ว่ะ
จะมีไหมนะ
FC เยอะนะ
ที่จริงอ่ะเราจะเตรียมไก่เนี่ย มากกว่านี้นะครับผมแต่ว่างบไม่มีนะครับถ้าสปอนเซอร์คนใดสนใจก็
ไม่เอา คน subscribe 100 กว่าสปอนเซอร์จะมีเหรอ
ได้ เลยนะครับ
Nanti gue ada sponsor, aku belanja 50 คน
บอกแล้วนะแค่ห้ามไม่เองเหรอ
คุยหยอกเล่นคุยหยอกเล่น ผมไม่มีตังค์เหมือนกัน
โธ่นึกว่าจริง นะครับสำหรับคนแพ้นะครับต้องโดนลงโทษนะครับ โดยทาแป้งนะครับ
เป็นแป้งโปรเทคนะครับผมข่าวภายใน2 นาทีข่าวภายใน5 วินาทีนะทุกคน
พอ สปอนเซอร์เดี๋ยวโดนไอ้นั่นคัน
สปอนเซอร์
สปอนเซอร์ ไม่ใช่สปอนเซอร์นี่โปรเทค
โปรเทค โปรเทคนะทุกคนอ่ะ
โปรเทคเนี่ยที่
นี่ทุกคนเดี๋ยวเด็ก SMP อ่านว่าโปรเทคนะครับผมไม่ใช่โปรเทค
ที่ภาษา อะไรวะช่างมันเถอะ
เป็นยังไง
<laughs> อ่ะจัดการเลยนะครับ
นั่นกว่า มาเลย คน เดี๋ยวเรามาดูคนแพ้กันนะ
เคลียร์ของให้
พวกกาไก่เนี่ย แบบ เวลาทาแป้งเนี่ย เราต้องใช้เยอะๆนะ เพราะอะไรเพราะว่าจะได้ขาวๆไง ยิ้มหน่อย อย่าคิดลังตาอีกนะ แล้วก็เวลาทาแป้งอย่าทาแบบนี้นะมันไม่ถูกวิธี เดี๋ยวผมจะสอนให้นะ อย่างแรกก็คือเราต้องแบบสองไม้ก่อนสองไม้สองมือ
สองมือ
เอาตอนแดง
ไม่ใช่สองแดงพูดผิด
อ่ะ
แต่ไม่นั้นเลยไหม
เดี๋ยวไป ada itu Pak. Nope. โอ้ยังหล่อครับทุกคนนี่นะครับดูดิครับขาวไปใน2 วินาทีนะครับทุกคนสามารถสั่งซื้อได้ตามเซเว่น หรืออะไรครับร้านของชำทั่วไป
เข้าไปสัก
สะใจทุกคน
งั้นนะครับคลิปนี้ก็
โอ้ตอนแดงว่าตื่น มาเลยก็
จับบอก คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ
อย่าเกลียดผมแล้วก็ทุกคน
<laughs>
เจ๊ดอกบัตรมากครับ ก็อย่าลืมไปกดไลค์กดติดตามช่องอารอนด้วยนะครับผมแล้วก็
ช่องผมเนี่ยนะครับ C8A4N นะครับผม งั้นขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะครับอย่าลืมจะได้ดูคลิปใหม่ๆได้เร็วแล้วอ่ะ
กดไลค์ ได้เรียวนะฮะ
นั่น นั่นนะครับใครที่อยากให้ทำคลิปอะไรใหม่ๆต่อไปก็คอมเมนต์เลยนะครับใต้คลิปนะครับผม
เชิญ นะครับผม นะครับผม อ่ะ S get it bro bye
บายเยอะ let's go bye ไปไปไป
S get it bro S get it.
ทำด้วยไปไปไป